Love Reading นะคะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณ อืม สิ่งใดที่ เราเราไปส่องเขาเนาะ <laughs> เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ณ ตอนนี้ คนที่คุณถามถึง อ่ะ เดี๋ยวนะ ดูพลังงานคุณก่อนนะ Justice ขึ้นมา คุณกำลังรู้ คำตอบความชัดเจน คุณกำลังแบบตัดสินใจ นะคะ ได้รับคำตอบบางอย่าง อัศวินถือถ้วย คุณน่าจะดีอยู่กับชาวธาตุน้ำนะคะ หรือไม่คุณก็อาจจะเป็นชาวธาตุลมธาตุไฟ ก็ได้ พลังงานของคุณ ว้าว ความรักกำลังแบบดูดีอยู่นะ อืม Empress ก็มีความจริงใจให้กัน มีความโรแมนติก มีความแบบอ่อนโยนนะคะ แล้วมัน มันเหมือนแบบ อารมณ์ของคำว่าความชุ่มฉ่ำของใจเกิดขึ้น แต่ไม่รู้เนาะว่าในใจของเขาจะคิดยังไง เขาคือใครก็ไม่รู้ เรามาดูความรู้สึกของเขาเฉยๆ น่าจะเป็นคนที่คุณถามถึงแฟนคุณหรือว่าคนที่ดิวด้วยนั่นแหละ ใบแรก เพน อะไรเนี่ย Pentacle ขึ้นมา Word do hurt เอ่อ คำพูดเหรอ คำพูดที่มันแบบ เสียใจ I am in so much pain คุณพูดอะไรไปอ่ะ ทำให้เขาเสียใจหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เขาแบบ มันขึ้นมาเลย ความรู้สึกของเขานะคะ อืม สิ่งแรกเลยก็คือแบบ มีคำคำหนึ่งที่คุณอาจจะหลายคำไม่รู้ว่ากี่คำ <laughs> คำพูดที่ทำให้เฮิร์ตใจเขามากๆนะคะ ไม่รู้เขาบอกคุณหรือเปล่า Love is the answer นะคะ อาจจะเป็นคำตอบหรือเปล่านะคะ ที่ทำให้เขาเฮิร์ต คำตอบของเขาก็คือแบบ ความรักมันคือคำตอบนะสำหรับเขานะคะ สิ่งที่สอง สองนะคะ I need more balance I need more balance ขึ้นมา เขาต้องการแบบว่าความสมดุล เขาต้องการความ balance จากคุณ แล้วก็จากสถานการณ์ของความสัมพันธ์ของคุณนั่นแหละ อืม เกิดสิ่งใดขึ้นนะคะ เกิดสิ่งใดขึ้นเอ่ย ทะเลาะกันนะคะ เหมือนจะหันหลังให้กันเหรอคะ อืม บางคนก็เหมือนจะเหมือนคล้ายๆจะหันหลังเหมือนแบบ game over คุณเป็นฝ่ายทิ้งเขาหรือเขาทิ้งคุณเนี่ย <laughs> คุณเป็นฝ่ายทิ้งเขาหรือเขาทิ้งคุณ เป็นเอโค โอเค เวลตี การให้อภัย การให้อภัย ความจริงใจ นะคะ แล้วก็ในเรื่องของความมั่นคง อืม คนที่คุณถามถึงคนคนนี้นะคะ มันเหมือนผู้คุณเพิ่งมีเรื่องกันมานะคะ แต่เขาก็จะเขายังมีความจริงใจความมั่นคง แล้วก็ ยังรู้สึกดีเมตตา แล้วก็มีจิตใจที่ดีกับคุณอยู่นะ นี่คือสิ่งที่แบบไพ่มันขึ้นมานะคะ อืม ขอดูต่อ ขอดูฝั่งคุณหน่อยนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ เกิดอะไรขึ้นกับคุณ ฝั่งคุณล่ะ You are so very special เขาเองก็เป็นคนที่สำคัญกับคุณนะ อืม I think we should see another people คุณคิดว่าเราควรที่จะ คุณคิดว่าคุณและเขาเขาเนี่ย ควรที่จะแบบว่า แบบ เห็น คนอื่น เหรอ เห็นคนอื่น เจอคนอื่น เดี๋ยวนะ เอ่อ ไปดูคนอื่นน่ะ ฉันคิดว่าเราควรที่จะเหมือนไปดูคนอื่น ดูคนอื่นเป็นตัวอย่าง หรือให้เขาไปดูคนอื่น นี่คือสิ่งที่คุณคิดนะคะ Will you shoot me เขาก็บอกคุณไปแล้วนะคะ อันนี้คุณจะเหมือนคุณถามเขา หรือว่าคุณคิดอยู่ในใจเกี่ยวกับเขาว่าเขาจะเลือกคุณไหม หรือคุณถามเขาไปเลย หรือเปล่าเนี่ย ก่อนหน้านี้ว่าเขาจะเลือกคุณไหม เขาก็บอกว่าความรักคือคำตอบนะคะ ที่อ่านไปก่อนหน้านี้ อืม I am very jealous person คุณเป็นคนที่ขี้หึง ขี้น้อยใจแหละนะคะ อืม มาดูว่าเขาอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ สิ่งที่เขาไม่เคยบอกคุณเลย ขอสักสามใบค่ะ I need more time เขาต้องการเวลา เพราะว่าคุณและเขาต่างมีอีโก้ใส่กันนะคะ มีอีโก้ใส่กันนะ One Do you think about me too เออ คุณคิดเหมือนกันหรือเปล่า หรือว่าคุณเนี่ย คิดถึงเขาไหม คุณยังคิดเกี่ยว คุณยังคิดเกี่ยวกับเขาด้วยหรือเปล่า หรือว่าคุณยังแบบนึกถึงเขาอยู่ไหมอย่างเงี้ย อืม สิ่งนี้ แต่ต่างคนต่างมีอีโก้นะคะ ขอคำแนะนำหน่อย ขอคำแนะนำจากไพ่หน่อยค่ะ พวกคุณก็ยังเหมือนแบบพยายามที่จะมีกันไว้เพื่อความสุขต่างคนต่างรักกันนะคะ เหมือนจะเริ่มต้นใหม่นะคะ พยายามที่จะเหมือนแบบเคลียร์ เคลียร์แบบเคลียร์ใจกัน มีปัญหาอะไรก็เคลียร์กัน แล้วก็เหมือนคีปความสัมพันธ์ไว้ แล้วก็เพื่อที่จะเริ่มต้นกับความสุขนะคะ ที่ต่างคนต่างแบบต้องการถ้ามันติดอีโก้เฉยๆนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งหัวใจ เพื่อเป็นการกดรับ message ดีๆด้วยนะคะ love ๆค่ะ